การใช้งาน Microsoft Teams สำหรับนักศึกษาแบบง่ายๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการเข้าเรียนนะคะด้วยโปรแกรม Microsoft Teams ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมา ทดลองเป็นนักศึกษานะคะว่าหากเราเข้าเรียนด้วยตัวโปรแกรมนี้เนี่ยเราจะต้องไปที่ไหนทำยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Microsoft Teams เข้ามาไว้ในเครื่องของเราก่อนนะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินด้วย CMU Account ของเรานะคะ แล้วก็เราก็จะมาที่หน้าแรกของตัวระบบ Microsoft Teams กันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาที่เมนู Teams นะคะ อยู่ตรงแถบเมนูด้านซ้ายมือนี้เลยนะคะ เราก็จะ ไปที่ Teams ค่ะ ในหน้าของ Teams นะคะ ก็จะแสดงวิชาทั้งหมดที่เราได้ลงทะเบียนไว้ แล้วก็อยู่ในทีมนั้นๆแล้วนะคะ ให้เราคลิกเลือกที่วิชาที่เราต้องการได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ระบบก็จะพาเรามาที่หน้า Channel General นะคะ ซึ่งหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่อาจารย์ใช้แจ้งข้อมูลให้กับนักศึกษานะคะ ก็จะมีทั้งในส่วนของข้อความหรือว่าไฟล์ต่างๆนะคะ ที่อาจารย์ได้ทำการเตรียมไว้ให้สำหรับการเรียนการสอนนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะยังมีหน้าของ Home Page ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับหน้าแรกนะคะ หน้า Overview รวมทั้งหมดของวิชานี้นะคะ เราก็จะเห็นภาพรวมได้ที่หน้านี้เลยนะคะ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นข้อความทักทายจากอาจารย์นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Class Schedule นะคะ หรือก็คือการเข้าเรียนผ่าน Microsoft Teams Meeting นั่นเองนะคะ ระบบก็จะแสดงรายละเอียดวันที่แล้วก็เวลานะคะ ในการเข้าสู่ Meeting นี้นะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หากอาจารย์ได้ทำการกรอกข้อมูลไว้นะคะ เราก็สามารถที่จะกดดูได้เลย นอกจากนี้นะคะเราก็จะยังเห็น assignment ค่ะ หรือว่างานที่อาจารย์ได้มอบหมายไว้ในทีมหรือในวิชานี้นั่นเองนะคะ เราก็จะเห็น assignment ทั้งหมดนะคะ สามารถที่จะกดเลือกดูได้นะคะว่ามีการบ้านไหนที่เราจะต้องทำหรือว่าดูทั้งหมด ได้เลยนะคะว่าเรามี assignment ไหนที่เราทำไปแล้วบ้าง หรือว่า assignment ไหนที่เราจะต้องทำในอนาคตนะคะ เราก็จะสามารถเห็นรายละเอียดแบบภาพรวมได้ที่หน้านี้เลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ recent file นะคะ หรือว่าไฟล์การเรียนการสอนที่อาจารย์ได้ทำการอัปโหลดเข้าไปล่าสุดนะคะ เราสามารถที่จะดูไฟล์แบบทั้งหมดได้โดยการกดปุ่ม See All บริเวณมุมขวาบนบริเวณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของข้อมูลของอาจารย์ผู้สอนนะคะ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Home Page ในส่วนของ Channels นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะใช้ Channel ที่ชื่อว่า General เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือ Channel ที่เอาไว้แจ้งข้อมูลให้กับนักศึกษาทุกคนที่อยู่ในทีมนี้นะคะ แต่นะคะในบางวิชานะคะที่มีอาจารย์ผู้สอนหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ อาจจะมีการแบ่ง Channel ย่อย ๆ เพิ่มเติมนะคะ ตามตัวอย่างนี้นะคะ เช่นใน part ของอาจารย์แดงนะคะ ก็จะมีการเรียนบน Microsoft Teams ด้วยนะคะ เรียนผ่าน Meeting เรียนออนไลน์ Meeting นะคะ บน Teams ก็อาจารย์ก็อาจจะมีการ setting ไว้นะคะ ให้เข้ามาดูในส่วนของ Channel ของอาจารย์แดงนะคะ หรือมีการนัดเจอกันในคลาสนะคะ ก็อาจารย์ก็อาจจะมาโพสต์ทิ้งไว้ให้แบบนี้นะคะ ซึ่งอาจารย์แต่ละท่านก็อาจจะมีการแจ้งข้อมูลที่ไม่เหมือนกันเนาะ อย่างเช่นของอาจารย์ส้มก็มีการแจ้งยกคลาสเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูวิธีการเข้าไปดูไฟล์ต่างๆ ที่อาจารย์ได้อัปโหลดไว้ ให้เรานะคะ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ อาจารย์ได้แจ้งไว้แล้วนะคะ ว่าอาจารย์อัปโหลดไฟล์การเรียนการสอนให้ดูที่เมนูไฟล์นะคะ น้องๆเห็นไหมคะว่าเมนูไฟล์อยู่ตรงส่วนไหนนะคะ แน่นอนว่าไม่ได้อยู่ทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ เมนูไฟล์จะอยู่แถบ เมนูทางด้านบนสุดนะคะ ก็จะอยู่ตรง Post นะคะ ก็คือช่องที่เรากำลังเปิดอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Post ที่อาจารย์ได้โพสต์ข้อความหรือประกาศข้อมูลต่างๆนะคะ ให้เรามาที่แถบเมนูด้านบนแล้วก็เลือกแถบที่ 2 ค่ะ ชื่อว่า แถบเมนูไฟล์ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะพบกับไฟล์ทั้งหมดที่อาจารย์ได้ทำการอัปโหลดลงใน Channel General นี้นะคะ เราก็จะเห็นทั้งโฟลเดอร์แล้วก็ทั้งตัวไฟล์นะคะ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์เพื่อดูไฟล์ข้างในได้ หรือกดกลับออกมานะคะ เพื่อที่จะคลิกที่ชื่อไฟล์นั้นๆ เพื่อทำการเปิดไฟล์ได้เลยนะคะ หรือเราจะดาวน์โหลดลงมาไว้ในเครื่องนะคะ โดยการกดปุ่มจุด 3 จุดนะคะ บริเวณด้านหลังชื่อไฟล์ค่ะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดได้เลยนะคะ หรือจะดาวน์โหลดผ่านแถบเมนูด้านบนนี้ก็ทำได้เช่นกัน แล้วถ้าหากเราอยากดาวน์โหลดหลาย ๆ ไฟล์ทีเดียวนะคะ เราก็สามารถที่จะมาติ๊กเลือกไฟล์ที่ต้องการนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ บริเวณแถบเมนูด้านบนนี้นะคะ เลือกเมนูดาวน์โหลดเพื่อดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาได้เลย ส่วนสุดท้ายที่เราจะมาดูกันนะคะ นั่นก็คือเมนูเกรดนั่นเองค่ะ เราสามารถที่จะคลิกเลือกที่เมนูเกรดตรงเมนูด้านซ้ายมือนี้ได้เลยนะคะ ระบบก็จะแสดงเกรดของเรานะคะว่าใน assignment ไหนเราได้คะแนนเท่าไหร่บ้างนะคะ จากตัวอย่างนี้ยังไม่ได้มีการทำนะคะ ก็จะยังไม่มีเลขแสดงเนาะแต่หากเราทำแล้วแล้วอาจารย์ให้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีตัวเลขแสดงขึ้นมาว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่เต็มเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการเข้าเรียนผ่านระบบ Microsoft Teams ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าหากน้องคนไหนยังตามไม่ทันนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คู่มือของ TLIC ได้เลยนะคะที่ docs.tlic.cmu.ac.th ค่ะ